สำหรับประเด็นนี้นะครับจริงๆแล้วผมอยากแยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของการที่เราสวิงลมเนี่ยแล้วทำเราทำได้กับสวิงจริงทำไมทำกันไม่ค่อยได้นะครับกับประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการถ่ายน้ำหนักล้วนๆนะครับ เหตุผลเพราะว่าหลายๆคนครับมีปัญหาในส่วนของไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยหลายๆคนจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเวลาสวิงลมแหมรู้สึกมันทำได้ดีเหลือเกินเพราะว่าให้ทำอะไรหรือในหนังสืออ่านหนังสือมาสวิงลมโหมันทำได้ตามหนังสือหรือหรือตามที่มีผู้สอน แต่พอสวิงจริงมันกลับทำไม่ค่อยได้นะครับประเด็นนี้เนี่ยผมอยากจะให้ให้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับลองนึกถึงภาพนี้ ตอนสวิงลมเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสวิงด้วยความราบรื่นนะครับช้าๆค่อยๆไปนะครับหาจังหวะแล้วก็ไป มันเหมือนกับว่าเราสวิงด้วยด้วยด้วยความคิดที่ค่อนข้างผ่อนคลายกว่า แต่พอตีจริงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะกลายเป็นการเร่งจังหวะนะครับหรือเป็นการตีให้ไกลขึ้นหรือตีให้ตรงขึ้นไปเน้นอะไรบางอย่างทำให้ไอ้จังหวะของการสวิงของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไป นะครับ ยกตัวอย่างคล้ายๆเรื่องถ่ายน้ำหนักอย่างนี้นะครับ backswing เสร็จปั๊บเวลาเราเร่งจังหวะครับมันเป็นการเร่งจากข้างบนเพราะฉะนั้นพอเราเร่งจากข้างบนปั๊บก็หมายความว่าเราตีโดยใช้แขนและลำตัวท่อนบนเป็นหลักก็เลยทำให้ไอ้ช่วงล่างซึ่งเกี่ยวข้องกับถ่ายน้ำหนักนั้นทำงานไม่ทัน นะครับนั้นประเด็นที่ ในส่วนของสวิงลมกับสวิงจริงนะครับลองดูจังหวะที่เราสวิงดีๆนะครับพยายามทำให้เป็นจังหวะเดียวกันให้ smooth เหมือนกัน relax เหมือนกันนะครับแล้วการโอนถ่ายจากสวิงลมไปสวิงจริงก็น่าจะทำได้ดีขึ้น นะครับ อันนี้ในส่วนของการถ่ายน้ำหนักเองเนี่ยนะครับ หลายๆ ครั้งคนเข้าใจว่าการถ่ายน้ำหนักนั้นเป็นเรื่องค่อนข้างที่สำคัญมากๆนะครับแต่ผมไม่อยากให้มองภาพนั้นนะครับเพราะว่าหลายๆคนหลายๆ ครั้งพอเราคิดถึงการถ่ายน้ำหนักเนี่ยมันจะกลายเป็นการทำที่มากจนเกินไป นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับในส่วนของการถ่ายน้ำหนักเองเนี่ย นะครับ backswing ปุ๊บเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราพยายาม เน้นเรื่องการถ่ายน้ำหนักเนี่ยนะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับนักกอล์ฟสมัครเล่นคือเวลา backswing แล้วพยายามจะถ่ายเนี่ยน้ำหนักส่วนใหญ่แล้วมันจะล้นมาทางด้านนอก นะครับมาทำให้ฐานของเราเนี่ยนะมันออกจากตำแหน่งที่มันควรจะเป็น นะครับหรือมีการถ่ายน้ำหนักในช่วง backswing ที่มันมากจนเกินไปนะครับเมื่อมีมากจนเกินไปเนี่ย downswing เนี่ยนะครับการถ่ายน้ำหนักกลับมาจาก ตำแหน่งน้ำหนักที่อยู่ด้านนอกของเท้านะครับกลับมาแล้วก็ถ่ายกลับมาทางซ้ายเนี่ยบางครั้งมันทำได้ค่อนข้างช้าก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้การถ่ายน้ำหนักนั้นทำแล้วไม่ค่อยทันการสวิงจริง นะครับนั้นเมื่อทำไม่ทันความรู้สึกของเราคือเมื่อโดนปะทะปั๊บมันก็เหมือนกับว่าน้ำหนักมันไม่ได้ถูกถ่ายมาเพราะ มันมาช้ากว่าที่มันควรจะเป็น นะครับ นี่ในส่วนของการถ่ายน้ำหนักเองนะครับลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าเราสวิงนะครับโดยให้ไม้ backswing ขึ้นไปแล้วขึ้นข้างบนเนี่ยโดยน้ำหนักด้วยมวลของไม้ที่สวิงไปทางด้านนี้เนี่ยนะครับ น้ำหนักส่วนหนึ่ง มันจะถูกถ่ายมาทางด้านขวาเอง นะครับเราไม่ต้องไปจงใจที่จะถ่าย นะเมื่อเพราะเมื่อจงใจที่จะถ่ายปั๊บมันจะกลายเป็นการทำที่มากเกินไปก็จะมีปัญหาในส่วนของการ downswing นะครับ backswing นะครับความรู้สึกก็คือว่าไม่ต้องคิดถึงถ่ายน้ำหนักมากนักนะครับเพราะการที่เราเอามวลไม้ไปทางนี้และขึ้นเนี่ย ส่วนหนึ่งจะถูกถ่ายมาอยู่แล้วนั้นหน้าที่เราตอนนี้เนี่ยพยายามให้รู้สึกว่าถ้ามันมีน้ำหนักมา ให้เราแน่ใจว่าน้ำหนักนั้นให้อยู่ทางด้านในของเท้าให้ได้ นะเพราะถ้าอยู่ทางด้านในของเท้าปั๊บเนี่ย เวลากลับเนี่ยเขาจะกลับได้เร็ว นะครับ เพราะนั้น backswing ไม่ต้องคิดถึงถ่ายน้ำหนักมากนะครับเพราะการสวิงมันมีจังหวะของการถ่ายอยู่แล้วพยายามคุมน้ำหนักให้อยู่ด้านใน นะครับและการถ่ายน้ำหนักกลับตรงนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับผมอยากให้เน้นเป็นการหมุนเสียมากกว่านะครับเพราะการถ่ายน้ำหนัก downswing ที่มากเกินไปก็อาจจะให้เกิดอาการ นะครับ เขาเรียกโย นะครับเมื่อโยตีโลนหลังลูกปั้งนะครับเพราะอย่าลืมว่าแกนที่อยู่ตรงนี้ ถูกโยไปแกนมันล้มล้มปุ๊บตีหลังลูกเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยน้ำหนักเราคงไม่ถ่ายแน่ๆเลยมันเลยตีหลังลูกอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับนั้นอยากให้เน้นเป็นการนะครับ turn เป็นการหมุนนะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่เพราะอย่าลืมว่าเมื่อเราเหวี่ยงไม้ขึ้นไปทางนี้น้ำหนักส่วนหนึ่งต้องถูกถ่ายมาแน่และเมื่อเราเหวี่ยงกลับไปทางด้านซ้ายส่วนหนึ่งก็ต้องถูกถ่ายกลับมาแน่ นะครับนั้นเรา make sure ว่าการเหวี่ยงของเรานั้นเป็นการหมุนอยู่ในแกนแล้วน้ำหนักจะถูกถ่ายด้วยตัวของมันเอง นะครับอันนั้นฝากไว้นะครับก็คือในส่วนของสวิงลมกับสวิงจริงนะครับพยายามสวิงให้อยู่ในจังหวะหรือ timing เดียวกันนะครับไม่ต้องไปเร่งนะไม่ต้องสวิงลมแล้วช้าๆพอสวิงจริงต้องไปเร่งต้องไปเร่งจังหวะเพราะนั้น เมื่อเราซ้อมมาจังหวะหนึ่งสวิงจริงอีกจังหวะหนึ่งแน่นอนครับสวิงลมกับสวิงจริงย่อมไม่เหมือนกันแน่ตั้งแต่เริ่มนะและส่วนที่ผิดส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของจังหวะหรือ timing นั่นเองนะครับลำดับผิดข้างบนลงก่อนน้ำหนักก็เลยไม่ถ่ายนะครับ สองคือในส่วนงานหนักนั้นไม่อยากให้เน้นนะครับ ลักษณะการถ่ายไม่ใช่การ โยกไปโยกมานะครับมันเกิดขึ้นเนื่องจากเราสวิงอยู่ในกรอบอยู่แล้วนะครับไอ้มวลของไม้ที่มันเปลี่ยนจาก backswing เป็น downswing นี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะช่วยพาน้ำหนักนะครับไปทางด้านขวาและด้านซ้ายด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเน้นตรงนี้มากนัก นะครับ ลองไปฝึกดูครับรับประกันว่าคราวนี้สวิงลมกับสวิงจริงและการถ่ายน้ำหนักนั้นก็น่าจะทำได้สมบูรณ์ขึ้นครับ